สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ
น้องพลที่ปรึกษาการขาย Ford พระรามห้าครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Ford พระรามห้านะคะ และก็แน่นอนค่ะว่าคันที่อยู่ข้างๆเราสองคนตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับการจับตามองมากๆเลยนะคะสำหรับ Ford Next Gen และก็ Ford Next Gen Ranger ในรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ
ครับผมตัวนี้ครับมาด้วยเกียร์หก สปีดนะครับราคาอยู่ที่
อืม
หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้มีอะไรดีมากกว่าโฉมปัจจุบันเยอะเลยครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือจริงๆแล้วเขามีการปรับเปลี่ยนโฉม เรียกว่าแทบจะใหม่หมดเลยนะคะถ้าจากภายนอกเนี่ยมีอะไรที่เพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากโฉมปัจจุบันบ้างคะ
ใช่ครับ จุดแรกเลยครับจะเป็นชุดไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าตัว C นะฮะตัวนี้เป็น Daytime Running Light ให้ด้วยครับตัว C เด่นมาจากสไตล์รุ่นพี่เขาครับ
อืม ค่ะ โอ้โห
ของ Ford อเมริกาแล้วก็มีด้วยชุดโคมที่เป็นตัว
ค่ะ
แอล อี ดี ครับ ตัวนี้ เสริมมากับตัว ไฟสูงที่เป็น แอล อี ดี เหมือนกันฮะตัวนี้ให้ความสว่างชัดเจนครับแล้วก็ประหยัดในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ
ค่ะ อ่าแต่ว่าในเรื่องของความโดดเด่นก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คือดีไซน์จากด้านหน้าเนี่ยถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็ยังคงคอนเซปต์คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Ford เขาเลยทีเดียวเนาะอ่ะแต่ว่ายังมีทางด้านนี้นะคะสำหรับในรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันแล้วก็เสริมความโดดเด่นให้กับมุมมองภายนอกมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยล้อของเขาค่ะล้อของเขาเป็นแบบไหนคะคุณพลคะ
ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ
นี่ดูเลยนะคะ ถ้าเราดูตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้ายนะคะ มุมมองด้านข้างนะคะ ก็จะดูแบบว่าเท่แล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นแต่เจนนี่ดูแล้วนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยล้อแม็กอลลอยรุ่นนี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือลงตัวมากแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากจะเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมนะคะ เป็นในรูปแบบของออฟโรดก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองทางด้านท้ายกันต่อดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของมุมมองด้านท้ายของเจ้า Ford Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ มีอะไรที่เพิ่มเติมหรือว่าพิเศษขึ้นมาบ้างไหมคะ
สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับจะเป็นไฟดวงตาที่สามครับอยู่ตรงท้ายกระบะตรงนี้ฮะโดดเด่นมาแต่ไกลนะครับแล้วก็เรื่องของไฟเลี้ยวครับแล้วก็ไฟถอยตัวนี้จะเป็นตัวอยู่ชมตรงนี้นะครับส่วนไฟ
อืม ค่ะ
standby ของเขาจะเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นตัว C เล็กๆตัวนี้ครับเป็นเอกลักษณ์ส่วนเอกลักษณ์สำคัญเลยที่ทำให้รู้ว่าเจ้านี่คือ
ค่ะ
Wildtrak คือตัวนี้ฮะ โดดเด่นขึ้นมาฝากระโปรงดีไซน์ใหม่รูปแบบ
อืม
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สไตล์อเมริกาตัวนี้โดดเด่นมากครับคุณเจนนี่ลองเปิดดูครับว่าฝาท้ายผ่อนแรงของเราทำได้ดีแค่ไหนฮะ
โอ้โห เปิดได้เหมือนปกติเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า เฮ้ย
เบาไหมฮะ
เฮ้ยมันดูแบบว่าไม่เหมือนกระบะทั่วไปที่ <laughs> ที่เคยขับที่บ้านนะคะ ไอกระบะที่บ้านนี่คือแบบว่าต้องแบบว่าตั้งรับเต็มที่เลยนะคะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่า
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันแบบดูเบาๆขึ้นเนาะอ๋อ
มีกลไกผ่อนแรงให้ใช่ครับ แล้วตรงนี้เสริมขึ้นมาครับ จะมีในเรื่องของตัว ตัวจับเครื่องมือนะครับเป็นคลิปล็อกตัวนี้ได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็เป็นเรื่องของตลับเมตรวัดสินค้าครับ
อุ้ย
เราสามารถใช้งานตรงนี้ได้ ดึงสไลด์ออกมาทุกอย่างก็สามารถใช้งานได้ครับ
คือแบบนี้คือเป็นรถที่เน้นกับการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะ
กลไกผ่อนแรง ใช่ครับเพราะว่ามีกลไกผ่อนแรงให้ด้วยครับ
อ่า
ผู้หญิงขับกระบะก็สามารถใช้งานได้ง่ายครับ
อืม
มือเดียวโยกได้เลย
ค่ะ อ่าไหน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 มือเดียวจริงหรือเปล่า มือเดียวจริงหรือเปล่า
เนี่ย ครับผม
เออ
และจุดอีกจุดหนึ่งครับ ส่วนที่เสริมขึ้นมาครับ
อ่า เออ
จะเป็นเรื่องของ ตัวกล้องฮะ กล้องในรุ่นนี้นะครับสามารถมุมมองได้เป็นสองมิติครับ
อืม
หนึ่ง เรื่องของมองหลัง และสอง
ค่ะ
มุมมองมิติที่อยู่ด้านล่างครับ สามารถมองเห็นได้ว่ามีสิ่งกีดขวางด้านล่างของตัวรถหรือเปล่าตัวนี้สามารถเสริมขึ้นมาได้ครับ
อ๋อ อืม ก็คือเพิ่มเติมเข้ามานะคะกับ Next Gen ในรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะคะ รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มฟังก์ชันที่เข้ามาแบบว่าเป็นฟังก์ชันที่อัจฉริยะมากๆขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เหมือนขับยานอวกาศเลยครับ
งั้นไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูกันฮะ
อุ้ยตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของ Ford Next Gen Ranger Wildtrak กันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Double Cab ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สี่ประตูคือจะบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยเรานั่งอยู่ในรถกระบะนะคะ เหมือนแบบนั่งอยู่ในรถเก๋งเลย คือมันดูแบบหรูหราดูพรีเมียมมากๆ วัสดุอะไรทุกอย่างเบาะเบิกคือนิ่มดู smooth แล้วก็ดูสปอร์ตด้วยค่ะคุณพลค่ะ นี่คือรถปิกอัพใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือรถกระบะใช่ไหม
อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ฮะ
โอ้โห ที่คุณบอกว่าเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศ
ถูกต้องครับ
ไอเทคโนโลยีอะไรบ้างที่แบบว่ามันทำให้แบบคันนี้มันดูล้ำกว่าเพื่อนเขา
อ่าเรื่องของฟีเจอร์ของหน้าจอนะฮะ
อ่า
จะมีตรงนี้ที่เป็นจุดเด่นสำคัญเลยคือหน้าจอขนาดใหญ่ขนาดสิบสอง
อู้ ใหญ่มาก
นิ้วนะครับ ในรุ่น สปอร์ตหรือ Wildtrak ตัวเริ่มต้นนะครับ หน้าจอเล็กเราสามารถเพิ่มออปชันในของ
ค่ะ
Ford ได้ด้วยสามารถ
โอ้
ได้ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
อืม
แล้วก็หน้าปัดดีไซน์ใหม่นะครับ จะเป็นเรื่องของดิจิตอลเข้ามาครับ
นี่
ตัวนี้ทำให้เหมือนเราขับยานอวกาศ
ค่ะ โห
เพราะว่าไม่มีปุ่มกดใดๆทั้งนั้นนะครับ จะเป็นดิจิตอลทั้งหมด
อื มอื
ครับผม แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันของพวงมาลัยนะครับ
ม นี่นี่นี่
ใช่ครับคุณจะได้ลองกดดูครับ
กดโอเค
อ่า จะมีเรื่องของฟีเจอร์มาการแจ้งเตือน
ปุ๊บ อื
ลองเลื่อนดูได้ครับ
ม
มีเช็ค
อัตราการสิ้นเปลืองข้อมูลการเดินทาง
ใช่ครับ
เราสามารถ save ได้แล้วก็ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียง
ใช่ครับ และ
นี่
ครับ และที่สำคัญครับ ตัวนี้ครับ
อืม
มี Sync สี่ เอ ครับ
อืม
สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยตรงนี้การเชื่อมต่อ
โอ้
Android Auto
อือฮึ
Apple CarPlay ทำด้วยไร้สายได้เลยครับ
ว้าว
ที่สำคัญมี Wireless Charge ให้ด้วยนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยครับ
ฮ่า
ตัวนี้ไม่ต้องใช้สายครับ
โอ
แค่โทร้ศัพท์วางชาร์จเลยครับ แท่นวาง wireless จะตก
ทำไมไฮเทคขนาดนี้ล่ะคะคุณพล
ใช่ครับ อีกจุดหนึ่งครับใน Wildtrak ของเรานะฮะจะมีเรื่องของเบรกไฟฟ้าเข้ามาครับ
อืม ว้าว
ใช้งานได้ง่ายคือ แค่ดันขึ้น
อืม
สัญลักษณ์ขึ้นโชว์ครับ อันนี้คือเข้าเบรกแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ วิธีปลดง่ายๆครับ เหยียบเบรกครับ
อืม
แล้วก็กดตัวนี้ลงไปฮะ
อ๋อ
ทำได้ง่ายมากครับ ส่วนฟีเจอร์ที่บอกว่าทำไมมันถึงล้ำ
อืม
เหมือนยานอวกาศ เรามาดูที่เมนูตรงนี้นะฮะ
ค่ะเขาเรียกว่าอะไร
จะมีเรื่องของฟีเจอร์ของ Auto Hold เราสามารถตั้งค่าได้ เมนูทุกอย่างที่การตั้งค่า
อืม
จะฟีเจอร์อยู่อยู่นี้ทั้งหมดครับ เราก็เลือกตรงนี้ได้เลย
ว้าว โอ
ฮะมีค่อน้ข้างเยอะ แล้วก็มีไฟตกแต่ง Ambient ในเรื่องของห้องโดยสารตรงนี้ได้ด้วยครับ
อื้อฮื
สามารถตกแต่งได้
อ
อันนี้คือจุดเด่นของ Wildtrak นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่คนไทยเขาเรียกร้องกันมา
อ่ะเฮ้ย เลิศ
เก็บเก็บของสัมภาระครับ ด้านบนมีเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วเจ้าตัวนี้มาพร้อมที่วางแก้วด้านข้างได้ด้วยครับ
โอ้โห เอาจริงๆนะถ้าเป็นรถกระบะประเภทที่เป็นสี่ประตูเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเอาไว้ใช้งานบรรทุกสินค้าหรือว่าขนสัมภาระอย่างเดียวนะก็คือเป็นรถที่หลายครอบครัวเลือกใช้เพื่อตอบโจทย์การใช้งานดังนั้นก็คือในห้องโดยสารเขาถึงทำออกมาได้แบบว่า perfect ขนาดนี้เพื่อตอบโจทย์คนที่ใช้รถอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เจ้า Wildtrak คันนี้
อืม
มาด้วยดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะฮะ
เฮ้ย
อ่าอยากได้รถดีๆ พร้อมใช้งาน ลองมาที่ดูที่ Ford พระรามห้าดูครับ
ค่ะ